สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับ MasterKunG นะฮะ วันนี้อยู่กับเกม ดี เอ็ม ซี Devil May Cry นะฮะ อย่างมันนะ อาจจะมีกระตุกมากนะฮะ เพราะน่าจะอัดไปด้วยนะฮะ โอ้ คลิปนี้ผมจะอัดเร็วๆนะฮะ วันนี้ผมจะมา fight กับ Dante กันนะฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะฮะ เพราะ ผมไม่ได้ เล่นค่อยเล่นนานนะฮะ รับรองเออวันหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสองมานะฮะ ติดตามดูได้นะฮะ โอเค วันนี้เราจะมา fight กับ Dante นะฮะ Dante นะฮะ โอ้เยนะฮะ สู้กับ Dante นะฮะ มันจะกดตีนแค่ไหน เราก็ต้องไปดูฮะ ซื้อตั๋วสองใบถุยไม่ใช่ฮะ อืม โอ้ โหลดช้าจริง Capcom present โอเคนะฮะ ผมอ่านเนื้อเรื่องหมดแล้วนะฮะ ก็ part สองมาแน่นอนนะ ไม่วันหน้า ก็วัน พรุ่งนี้มั้ง ไม่รู้นะ ตาม ตามภาษาของผมนะ นาว loading ช้าจริง จะมา fight กับ Dante แล้วๆ จะ fight แล้ว ไอเชียดันเต้ อาจจะมีคำหยาบคายนิดนึงนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ มายัง มายังวะ มาละ อู้ อู้สวัสดี เออ เอา เออ จะขยับทำไม เออ เอาอย่ามีเรื่อง จะเรียบร้อยเอา เออ ตาย <laughs> เย้นะฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นนะผมขอย้ำนะฮะคลิปนี้อาจสั้นนะเพราะวันนี้ผมว่างๆก็เลย เป็นคลิปแรกนะของผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ เอา มาต่อยกันเองซะงั้น เออจะเป็นปีศาจเออ ผมว่าต่อ เอ เออ หลับ เออ เฮ้ย กูเหนื่อยมานาน
Полегчало.
เอาใครกดวะ โอ้ช่างมานะโอเคฮะจบกันไปแล้วนะฮะก็ต้อง ขอ ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ช่วงนี้ชมรายการ Don't Stop Me Now Thailand ไม่ไล่ไม่เลิก จบแล้วชมรายการยังโมเดลทีวีค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดร่วมกับฟรีเมนทัลมีเดีย สนับสนุนโดยน้ำหอมปรับอากาศรถยนต์เวสปอร์ตฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโค เอ็กซ์ ไฟว์ คอลเลคชั่น มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต Don't Stop Me Now Thailand ไม่ไล่ไม่เลิก